การที่ได้ไปลองนู้นลองนี้หาร้านใหม่ๆดูมันเป็นส่วนหนึ่งของงาน การตรวจตลาดกันมันกลายเป็นเหมือนกับห้าโมงเย็นก็ไปละ ไปกับน้องๆไปกับพี่ๆบ้างหรือบางทีก็นัดกับฝ่ายขายอะไรเงี้ยเราก็ไปนั่งดื่มเบียร์กัน พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นคุยกันว่าเฮ้ยร้านนี้ทำอะไรได้ร้านนี้ควรทำนี้ไหมบางทีก็เจอเจ้าของร้านบ้างก็ยังไม่มีเราเข้าไปขายเข้าไปคุยกันเลย มันก็กลายเป็นเหมือนกับบทสนทนา ซึ่งเกิดหลังเวลางาน บางคืนก็ยาวมากตีสองตีหนึ่งบางคืนก็แป๊บเดียวอะไรเงี้ย ที่บ้านแม่ทำอาหาร เด็กๆไม่รู้เป็นอะไรก็ชอบไปไปอยู่กับแม่ในครัว แม่ก็จะให้ทำนู่นทำนี่หั่นผักอะไรตั้งแต่เด็ก โตมาก็เลยก็เลยมีความรู้สึกว่าบางที ได้ลองทำอาหารในครัวมันก็สนุกดี ถ้าอยู่บ้านผมก็จะทำอาหารบ้านมีอยู่สามชั้น ชั้นแรกที่เสร็จก่อนคือชั้นหนึ่งครัวก็จะลงทุนเยอะมากคิดว่ามันเป็นหัวใจของบ้านโต๊ะอาหาร ผมเลือกนานมาก ทุกอย่างที่อยู่ในครัวอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยใช้เวลากับมันเยอะมากเพราะว่าผมคิดว่ามันคือจุดเชื่อมโยง วันหนึ่งที่เราเหนื่อยเรากลับมาในครัวมันต้องให้ทุกอย่างชั้นหนึ่งบ้านผมไม่มีโต๊ะรับแขก ก็เป็นโต๊ะอาหารเลยแล้วก็ครัวใหญ่มาก ผมคิดว่านั่นมันเป็นจุดเชื่อมโยงที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับครอบครัวนะฮะ